ครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการปลูกน้ำมะนาวในวงบ่อซีเมนต์นะครับ หลายๆคนเนี่ยนิยมการปลูกมะนาวในวงบ่อซีเมนต์เพราะบอกว่ามันบังคับให้ออกนอกฤดู สามารถจะทำให้มันออกดอกออกลูกได้ในช่วงที่มันแพง นะครับ ทีนี้อันเนี้ยเป็นความเข้าใจที่ต้องเรียกว่าไม่ถูกต้องนะครับ คือถูกบางส่วน แต่ผิดเยอะส่วน นะครับ หนาส่วนที่ผิดบางส่วนที่ถูกนะครับ ถูกบางส่วนคืออะไร ถ้าเราคิดว่าการปลูกมะนาวลงในวงบ่อและสามารถบังคับให้มันออกลูกได้ในช่วงแพง ถ้ามันทำง่ายขนาดนั้นเนี่ย มะนาวหน้าแล้งทำไมยังแพงครับพี่น้องครับ มีไหมครับมะนาวหน้าแล้งปีไหนที่ราคาถูก ไม่มีใช่ไหมครับ อ้าวแล้วในเมื่อในปลูกลงวงบ่อ เสร็จแล้วพอมันโตได้ระดับหนึ่งวิธีจะบังคับให้มันออกนอกฤดูก็คือเอาพลาสติกไปคลุมที่บ่อ ให้ต้นมันเหี่ยวๆพอต้นมันเหี่ยวได้ที่ปุ๊บก็เปิดพลาสติกออกแล้วน้ำรด หลังจากนั้นมะนาวก็จะแตกกิ่งแตก ใบขึ้นมาใหม่ แล้วก็แตกดอกขึ้นมาใหม่ จริงไหมครับ จริงครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงครับ อ้าว หลังจากที่มันแตกดอกออกมาแล้ว แสดงว่าประสบผลสำเร็จใช่ไหมครับ ไม่จริงครับอันนี้ เพราะว่าปัญหาก็คือ ดอกมันจะร่วงครับ อันการที่มะนาวดอกจะร่วงเนี่ยมันมีหลายสาเหตุเนาะสาเหตุแรกเลย นะครับอันการทำให้มะนาวออกดอกเนี่ยไม่ยาก แต่การที่จะทำให้ดอกติดจนเป็นผลจนขายได้เนี่ยครับปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ นะครับ อันข้อดีของการปลูกมะนาวในวงบ่ออย่างที่เขาบอกกันหนึ่งก็คือการดูแลการจัดการง่ายจริงไหมครับ จริงครับเพราะว่าที่มันจำกัด ข้อที่สองของข้อดีในการปลูกในวงบ่อก็คือ เวลาใส่ปุ๋ยเนี่ยมันไม่หนีไปไหนได้โอเคครับจริงครับ นะครับ การลดน้ำการบังคับน้ำง่าย จริงไหมครับ จริงครับ อันนั้นคือข้อดี แต่ข้อเสียล่ะครับ ไม่มีใครพูดถึงเลย ข้อเสียของการปลูกมะนาวในวงบ่ออันดับแรกเลย ค่าบ่อกับฝาที่ปลูก 200 นะครับ อันนั้นข้อแรกคือต้นทุนสูง ข้อที่สองครับ เนื้อที่มันจำกัดครับ พอเนื้อที่มันจำกัดการปลูกมะนาวในวงบ่อต้นมะนาวจะต้นไม่ใหญ่ครับ จะต้นใหญ่สู้ปลูกลงดินไม่ได้ พอมันต้นไม่ใหญ่ผลผลิตมันก็จะเยอะสู้ต้นใหญ่ไม่ได้จริงไหมครับ ข้อที่สามก็คือ ระบบรากมันจะไปได้ไม่ไกลเพราะวงบ่อมีที่จำกัดครับ ทีนี้วงบ่อพอรากมะนาวออกไปถึงข้างบ่อ มันไปต่อไม่ได้ มันก็จะดิ่งลง ดิ่งลงไปเจอฝาก็ก้นบ่อ มันก็จะเข้าใน อันรากก็จะอยู่ก้นบ่อครับ ปัญหาเกิดครับพอเวลาเราลดน้ำน้ำก็จะลงไปอยู่ที่ก้นบ่อ ใหม่ๆ มันอาจจะซึมออกได้บ้างนะครับ เพราะว่า มันจะมีช่องว่างระหว่างฝากับบ่ออยู่ แต่พอนานเข้านานเข้าครับ ดินมันจะไปจุกรูครับทำให้น้ำเนี่ยระบายออกได้น้อยลงน้อยลงมะนาวชอบชื้นไม่ชอบแฉะครับในเมื่อรากมันไปอยู่ก้นบ่อน้ำไปขังอยู่ก้นบ่อมันแฉะนะฮะมันไม่ใช่ชื้น ในที่สุดมะนาวที่ปลูกในวงบ่ออายุจะสั้นครับ ส่วนใหญ่ทยอยตายเมื่ออายุ 4-5 ปีทั้งหมดครับ นะครับยังไงก็ตายครับนะครับนั้นการปลูกในวงบ่อข้อเสียคือ 1 ค่าบ่อแพง 2 ต้นเล็กผลผลิตน้อย 3 นะครับอายุสั้น นะครับ ท่านลองคิดถึงข้อดีข้อเสียดูครับ มันจำเป็นไหมครับต้องปลูกมะนาวในวงบ่อ นะครับไม่จำเป็นหรอกครับ นะครับแล้วหลักการทำมะนาวของผมก็คือการทำนอกฤดูเนี่ยมันมีเรื่องของอากาศเข้ามาเกี่ยวข้องครับพี่น้อง นะครับเช่นฝนตกเนี่ยเราจะทำยังไงไม่ให้ฝนตก เอาตะไคร้ไปปลูกกับหัวใกล้ๆต้นมะนาวมันคงทำไม่ได้นะครับฝนมันก็จะตกอยู่ดีเอาพลาสติกไปคลุมบ่อไว้เพื่อไม่ให้ฝนเข้าไป นะครับตอนที่มันยังไม่ออกดอกนะมันคุมได้ครับเพราะว่าเราคุมไว้ทั้งวันทั้งคืนแต่ตอนที่มันติดดอกแล้วเนี่ยเราจะไปคุมยังไงครับ ใช่ไหมฮะเพราะว่ามันต้องรดน้ำให้มันด้วยแต่ถ้าฝนตกลงมามะนาวจะสลัดดอกหรือสลัดผลเล็กๆทิ้งครับ แล้วช่วงต้นปีมันจะมีฝนหลงฤดูทุกปีครับเขาเรียกฝนชะช่อมะม่วงครับพี่น้องครับ แต่มันไม่ได้ชะช่อมะม่วงอย่างเดียวเนาะ มันชะช่อมะนาวด้วยนะฮะฉะนั้นถ้ามีฝนหลงฤดูหรือฝนตกลงมาดอกมะนาวหรือผลมะนาวลูกเล็กๆจะสลัดร่วงทั้งหมดครับ อันนี้คือปัญหา อีกปัญหาหนึ่งก็คืออากาศวิกฤตครับอย่างที่ผมบอกไปในตอนแรกก็คือกลางคืนหนาว กลางวันร้อนหรือกระทั่งบ่ายฝนตก นะครับเพราะว่าช่วงมะนาวเนี่ยมันจะออกดอกในช่วงแพงก็คือเราจะต้องทำให้มันดอกในช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาครับ ฉะนั้นพอมันติดดอกเดือนธันวามกราช่วงนั้นดอกมันกำลังเล็กๆมันอยู่ในช่วงหน้าหนาวครับ พอมันอยู่ในช่วงหน้าหนาวพอมันหนาวไปสักระยะหนึ่งมันจะเริ่มอุ่นขึ้นอุ่นขึ้นแล้วก็กลับมาร้อน พอร้อนเสร็จมันจะมีฝนตกลงมาแล้วอากาศจะกลับมาหนาว อากาศมันวิกฤตก็คืออากาศมันสลับร้อนสลับหนาว ต้นมะนาวที่กำลังออกดอกหรือติดผลเล็กๆมันจะทนอากาศที่วิกฤตไม่ได้หรอกครับมันจะต้องร่วง ฉะนั้นเราไม่สามารถบังคับเรื่องฝนได้เราไม่สามารถเรื่องบังคับเรื่องอากาศไม่ให้มันสลับร้อนสลับหนาวได้ อากาศที่แตกต่างกันระหว่างกลางคืนกลางวันถ้าเกิน10องศาขึ้นไปมะนาวจะสลัดลูกทิ้งครับ แต่ในช่วงเดือนมกราเนี่ยกลางคืนเนี่ยบางทีมันเหลือเลขตัวเดียว หรือสัก10กว่าองศาแต่กลางวันมัน30กว่านะครับมันต่างกันกี่องศาครับ20กว่าองศาครับฉะนั้นมะนาวก็จะสลัดลูกทิ้ง สองข้อนี้แก้ไม่ได้ครับ เราจะทำยังไงไม่ให้ฝนตกเราจะทำยังไงไม่ให้อากาศสลับร้อนสลับหนาวครับ มันทำไม่ได้งั้นทำไม่ได้มะนาวก็จะต้องร่วงครับงั้นทุกปีมะนาวถึงแพง เพราะสาเหตุนี้ครับ แล้วเราจะทำยังไงล่ะ เราก็ต้องลุ้นเอาฮะว่าปีนี้มันจะร่วงเหลือกี่เปอร์เซ็นต์มันเหลือเท่าไหร่เอาเท่านั้นเนาะ แล้วถ้ามันเหลือน้อยล่ะครับไม่เป็นไรปีหน้าเอาใหม่แล้วถ้าปีหน้าเหลือน้อยอีกครับไม่เป็นไรปีต่อไปเอาใหม่ โอ้โหมันใช่ไหมครับ <laughs> นะแล้วเมื่อไหร่จะมีรายได้เข้ามาสักทีล่ะครับ ฉะนั้นอันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ยากที่เราจะไปควบคุมเรื่องของธรรมชาติได้ วิธีการของผมครับทำให้มันออกลูกทั้งปียกเว้นช่วงถูกไม่มีครับ ทำให้มันออกลูกทั้งปีทำยังไงนะครับก็คือเราทำให้มันออกดอกออกผลติดลูกทั้งปีแล้วก็มีขายอยู่ทั้งปี พอช่วงถูกมะนาวโดยธรรมชาติจะออกดอกเดือนมกราหรือกุมภาหลังจากผ่านหนาวแล้วมันจะออกดอกพืชทุกชนิดไม้ผลทุกชนิดส่วนใหญ่พอผ่านหนาวแล้วจะออกดอกมะม่วงก็เหมือนกันใช่ไหมลำไยลิ้นจี่เหมือนกันทุกชนิดนั้นมะนาวก็เหมือนกันครับหลังจากผ่านหนาวแล้วจะออกดอกแต่มันก็จะดอกช่วงเดือนมกราหรือต้นกุมภา นะครับแต่ ถ้ามันออกตามฤดูกาลอย่างเงี้ยมันก็จะถูกงั้นมะนาวช่วงเดือนมิถุนากรกฎาสิงหาก็จะถูก ใช่ไหมฮะปลายพฤษภามิถุนากรกฎาเขาเรียกมะนาวปีขายเป็นจานเนาะจานเบ้อเร่อเลย20 บาทนับลูกไม่ถ้วน ทำยังไงฮะช่วงนี้ให้มันไม่มีครับ วิธีการก็คือเรารู้ว่าพอช่วงผ่านหนาวช่วงเดือนธันวามกราเนี่ยมันกำลังอากาศหนาวฉะนั้นช่วงเดือนต้นเดือนธันวาหรือปลายเดือนพฤศจิกาเราใส่ปุ๋ยที่มีไนโตรเจนให้มันครับ เช่นขี้วัวยูเรียใส่ให้มันแล้วรดน้ำให้ชุ่มๆเลยครับ ให้มันแตกเป็นยอดให้ได้ งั้นเดือนมกราหรือเดือนต้นเดือนกุมภาถ้ามันออกมาเป็นยอดมันจะไม่มีดอกครับ อย่างนี้นะเหมือนกับมะม่วงเนี่ยที่กำลังออกดอกแล้วพอฝนชะลงมาดอกร่วงหมดประมาณนั้นงั้นเราก็ทำให้มันออกเป็นยอดแทนไม่ให้มันออกดอก นะฮะพอเดือนมกรามันออกยอดมากุมภามีนายอดก็จะแก่ นะครับงั้นเดือนมีนาเราก็ใส่ปุ๋ยสะสมให้มัน มันก็จะไปดอกเอาเมษา นะฮะพอมันไปดอกเมษามันก็จะไปเก็บประมาณเดือนกรกฎาคมสิงหากันยาซึ่งมันพ้นช่วงถูกไปแล้วครับ นะฮะเพราะมันถูกมิถุนากรกฎาแต่เราไปเก็บสิงหากันยา อย่างนี้นะฮะงั้นถ้าเราทำอย่างนี้ได้ ช่วงถูกเราก็จะไม่มี พอหลังจากนั้นเนี่ยพอหลังจากเดือนมีนาไปพอมะนาวเราเริ่มใส่สะสมดอกแล้วมันไปดอกเดือนเมษาพฤษภาเราก็ใส่สูตรเสมอสลับกับ8 24 24ทุกเดือนเดือนละครั้ง มะนาวเราก็จะออกลูกทั้งปี พอเดือนธันวามกราเราก็ใส่ปุ๋ยยูเรียให้มันผสมขี้วัวให้มัน มันก็จะแตกเป็นยอดแทน ฉะนั้นมันก็จะไม่ออกดอกในช่วงถูก นั้นเราก็จะมีมะนาวขาย ทุกทั้งปี ลูกละบาท2 บาท3 บาท4 บาทกระทั่งเดือนมีนาเมษาเราก็มีขายแต่ไม่เยอะฮะแต่ถ้ารวมแล้วรายได้จะเยอะกว่าที่เราทำนอกฤดูครับแล้วมันทำง่ายกว่าด้วยครับจริงไหมครับ
อาจารย์แล้วพวกโรคเนี่ยครับอาจารย์ โรคที่เกิดกับมะนาว แล้วอาจารย์ยกตัวอย่างแปลงที่อาจารย์ไปแก้ให้เขาด้วยเขาโทรมาหาอาจารย์อะไรเงี้ยสักรายสองรายก็ได้ปิดท้าย
โรคของมะนาวที่หลักๆเลยเนาะหนึ่งก็คือโรคทางดินนะโรครากเน่าโคนเน่าเพราะมะนาวเนี่ยเป็นพืชที่มีระบบรากอ่อนแอ นั้นปลูกมะนาวในวงบ่อถ้าน้ำขังแช่เมื่อไหร่รากเน่าหมด นะครับถ้าปลูกในวงบ่อนี่แก้ยากครับเพราะว่าเรารดน้ำน้ำมันก็ไปขังอยู่ก้นบ่อรากมะนาวอยู่ก้นบ่อมันแฉะยังไงมันก็เน่าฮะ อ้าวแล้วทำยังไงอ่ะทุบบ่อออก <laughs> อันนั้นก็แล้วแต่ท่านนะครับอยากทุบก็ทุบนะครับมันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งบางคนบอกอย่างนั้นถ้าเราปลูกแล้วเราไม่รองฝาจะดีไหม นะครับมันช่วยได้นิดนึงครับก็ตรงที่ว่าพอไม่รองฝารากที่ลงไปก้นบ่อมันก็จะแทงลึกลงไปข้างล่าง พอมันแทงลึกลงไปข้างล่างดินข้างล่างมันก็แฉะอยู่ดี นะครับดังนั้นมันก็ช่วยทำให้ตายช้าลงแต่ยังไงก็ตายครับ นะครับอันนั้นก็เกิดปัญหาทีนี้ถ้ารากเน่าโคนเน่าถ้าเราปลูกลงดิน นะครับเราก็จะมีการพรวนดินเอาปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักใส่แล้วเราก็ใส่ยากันรากเน่าโคนเน่าลงไปไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์ไตรโคเดอร์มาจุลินทรีย์คีโตเมียมเมทาแล็กซินฟอสฟอรัสแอซิดโพลีอะฟอสอะไรก็แล้วแต่ลงไปรักษาระบบรากอันมะนาวจริงๆแล้วต้องใส่ยาลงไปกันรากเน่าปีหนึ่งอย่างน้อย 2-3 ครั้งครับ ครั้งแรกหลังจากที่เก็บผลผลิตมาหมดแล้วเราจะทำการตัดแต่งกิ่งแล้วฟื้นฟูต้นช่วงนั้นควรใส่สักครั้งหนึ่งเพื่อให้มันแตกรากใหม่รากใหม่มันจะได้แข็งแรงครั้งที่สองก็คือช่วงที่ฝนกำลังตกช่วงต้นฤดูฝนก่อนเข้าพรรษาและครั้งที่สามเราไปใส่เมื่อฝนหมดแล้วนะครับเพราะช่วงระหว่างฝนเนี่ยน้ำขังแช่รากมันอาจจะไม่ดีพอฝนหมดเราใส่ยาลงไปรักษาถ้าอย่างเงี้ยก็จะทำให้ระบบรากแข็งแรงครับ อีกโรคหนึ่งที่เป็นโรคประจำตัวของมะนาวก็คือโรคแคนเกอร์ก็คือโรคขี้กลากหรือโรคจุดสีน้ำตาลบนใบหรือก็เป็นที่ผลแล้วก็ที่กิ่งด้วยอันนี้เป็นโรคประจำตัวของมะนาวแป้นทุกชนิดมะนาวแป้นทุกชนิดจะต้องมีโรคแคนเกอร์ฮะไอ้เรื่องไม่มีเลยไม่มีครับมีแต่มีมากหรือมีน้อยเท่านั้นมะนาวแป้นทุกชนิดพันธุ์ที่เป็นดกพิเศษเป็นพันธุ์ที่อะไร ดกอะไรทั้งหลายที่เขาขายกันอยู่เนี่ยนะยิ่งถ้าดกมากยิ่งเป็นแคนเกอร์มากครับ ฉะนั้นไอ้เรื่องไม่เป็นไม่มีแต่แคนเกอร์เนี่ยมันมีสาเหตุใหญ่สาเหตุหนึ่งก็คือเกิดจากหนอนชอนใบ นะครับหนอนชอนใบก็คือผีเสื้อมาวางไข่ในช่วงแตกใบอ่อนแล้ววางไข่จนกลายเป็นตัวหนอนชอนเข้าไปในใบทำให้เชื้อโรคของแคงเกอร์เนี่ยเข้าไปในใบได้นั้นเราก็ป้องกันเรื่องของหนอนชอนใบไว้ มันก็จะโอกาสเกิดโรคแคงเกอร์จะน้อยลงแล้วถ้าเราเห็นมันเกิดใหม่ๆเราทำการตัดแต่งกิ่งออกไปครับกิ่งที่เป็นออกไปซะมันจะได้ไม่ลุกลามไปเยอะฉะนั้นเราต้องหมั่นตรวจแปลง นะครับอันนั้นก็วิธีการแรกวิธีการที่สองก็คือเราจะใช้ พวกยาต่างๆเข้าไปฉีดป้องกันไว้อย่างเช่น copper นะครับ copper จริงๆแล้วไม่ถือว่าเป็นยานะเพราะ copper ก็คือสารประกอบทองแดงเป็นอาหารเสริมตัวหนึ่งแต่มันมีผลข้างเคียงไปช่วยระงับเชื้อแคงเกอร์ไม่ให้แพร่ระบาดออกไป นะครับแคงเกอร์เป็นเชื้อแบคทีเรียนั้นยาที่จะฆ่ามันได้ต้องเป็นยาปฏิชีวนะครับ ยาปฏิชีวนะต่างๆนะครับเขาก็จะทำออกมาขายปัจจุบันนี้ก็ไม่ค่อยได้รับความนิยมนะครับนั้นยาปฏิชีวนะเราก็จะไม่ค่อยใช้กัน นะฮะทุกวันนี้ก็จะมี zinc oxide นะครับมี copper นะครับอันนี้ก็พอช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับแต่เรา แก้ที่ต้นเหตุก็คือพยายามทำต้นให้แข็งแรงอย่าให้เป็นหนอนชอนใบหรือถ้าพบครั้งแรกพยายามตัดแต่งกิ่งส่วนที่เป็นออกอันนี้ก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งครับ
นาทีหนึ่งอาจารย์ อีกนาทีหนึ่งอาจารย์ยกตัวอย่างไอ้เกษตรกรที่ให้อาจารย์ไปช่วยสัก รายหนึ่งครับอาจารย์
มีเกษตรกรรายหนึ่งปลูกมะนาวในวงบ่อนะครับปลูกอยู่100 ไร่ฮะ นะครับแล้วก็ต้นมันเหลืองหมดนะครับก็โทรมาหาผมบอกเนี่ยผมปลูกมะนาวในวงบ่อ100 ไร่เนี่ยอาจารย์ต้องมาช่วยผมด้วยผมบอกว่าผมไม่มีนโยบายช่วยคนรวยนะฮะเขาบอกเดี๋ยวนี้เขาจดแล้วนะครับถ้าจดแล้วนี่เข้าหลักที่ผมจะไปช่วยนะเพราะผมจะเน้นช่วยคนจนมากกว่านะครับเพราะว่าถ้ามีที่ปลูก100 ไร่แล้วปลูกในวงบ่อนี่มันต้องใช้เงินเยอะนะแสดงว่าเมื่อก่อนเคยรวยนะครับอันเราก็ไปช่วยปรากฏว่าเนี่ยฮะปัญหาก็คือไปปลูกในวงบ่อแล้วก็ไม่ได้ใส่ดินให้เต็มบ่อครับเขาใส่ดินเสมอบ่อเสร็จแล้วดินมันยุบลงไปพอดินมันยุบลงไปในบ่อ เวลาฝนตกครับ น้ำมันก็จะขังอยู่ตรงปากบ่อใช่ไหมส่วนหนึ่งมันระบายออกครับแต่ส่วนหนึ่งมันไม่ออกครับอันต้นก็เหลืองโทรมหมดเลยครับ นะครับเราก็ไปดูเสร็จแล้วก็บอกเนี่ยมันผิดเขาบอกงั้นผมจะเอาดินเติมลงไปในบ่อเติมไม่ได้นะครับเพราะมะนาวเป็นพืชรากตื้นหากินผิวดินครับพอเราดินไปเติมข้างบนปุ๊บมันกลายเป็นรากลึกหายใจไม่ได้ตายเร็วกว่าเก่าอีกครับฉะนั้นไม่ได้ครับเอาไม่ได้แล้วทำยังไง ก็จะเชิญต้นขึ้นมาข้างบนมันก็เชิญไม่ได้อีกเนาะเพราะเราไม่มีวิชาที่จะไปเรียกให้รากมันขึ้นมาข้างบน ทำยังไงดีครับผมก็บอกเอาอย่างนี้ เราตอนกิ่ง ตอนกิ่งไอ้ที่ยังดีอยู่เนี่ยเราตอนเลย ตอนเสร็จแล้วปลูกใหม่เลยครับ แล้วก็ปลูกมันข้างบ่อนี่แหละไม่ต้องปลูกลงบ่อแล้วเราก็เตรียมดินข้างบ่อให้มันดีแล้วเราก็เอากิ่งตอนที่ออกรากแล้วเนี่ยมาปลูกข้างๆบ่อส่วนในบ่อเราก็ตอนกิ่งขายไปเรื่อยๆเพื่อเอาทุนคืนครับ
ปลูกลงดินใช่ไหมอาจารย์
ปลูกลงดินแท้ดีกว่า นะครับงั้นไอ้มะนาวที่ปลูกในวงบ่อเนี่ยพอเราตัดกิ่งมันออกนะครับ มันก็จะแตกกิ่งใหม่เพราะมันแตกกิ่งใหม่มันจะแตกรากใหม่ครับ ฉะนั้นมันจะอายุยืนฮะ แต่ห้ามไว้ผลผลิตนะเพราะถ้าไว้ผลผลิตอายุของกิ่งมันจะนานเกินไปรากมันจะลงไปอยู่ก้นบ่ออีกอันเราใช้วิธีตอนกิ่งขายไปเรื่อยเลยครับตราบใดที่มันยังตอนได้ตอนไปเรื่อยเพื่อเอาทุนคืนมาครับแล้วบางส่วนก็เอามาปลูกเองปลูกขยายลงดินเองนะครับแล้วหลังจากต้นที่อยู่ในดินมันโตพอแล้วเอาบ่อออกซะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาให้เขาครับ